วันนี้ก็ขอจะพูดกันต่อไปเรื่องบรรจุพระบรมสารีริกธาตุ คำว่าพระบรมสารีริกธาตุหมายถึงธาตุขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ว่ากันภาษาไทยภาษาตลาดจริงๆก็คือกระดูกพระพุทธเจ้านั่นเอง กระดูกพระพุทธเจ้าที่เป็นพิเศษกว่ากระดูกพระอรหันต์ทั้งหมด เพราะในตอนนี้ใกล้นิพพานองค์สมเด็จพระบรมสุคตเทศตรัสกับพระอานนท์ วันนั้นคืนวันนั้นพระอานนท์ถามพระพุทธเจ้าว่าวันใกล้จะสว่างพระองค์จะนิพพานแล้ว เรื่องพระศพพระองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วจะทำยังไง พระพุทธเจ้าก็ทรงตรัสว่าอานันทะดูก่อนอานนท์ ศพของตถาคตได้จัดการแบบศพของพระเจ้าจักรพรรดิ พระอานนท์ก็ถามว่าศพของพระเจ้าจักรพรรดิเขาทำกันยังไง พระพุทธเจ้าก็บอกว่าเมื่อตถาคตนิพพานไปแล้วเหลือแต่สรีระร่างกาย ให้เอาสำลี500ชั้น มาพันร่างกาย และก็ผ้าขาว500ผืน พันอีก500ชั้น เป็นผ้าสำลีหนึ่งชั้นพันแล้วผ้าขาวพันอีกชั้นหนึ่ง ผ้าเสือแล้วก็สำลีซ้อนไปชั้นหนึ่งผ้าขาวพันชั้นหนึ่งแบบนี้อย่างนี้500ครั้ง พอต่อจากนั้นไปข้านำใส่รางเหล็กหรือรางทองรางทองแดงก็ได้ จากนั้นไปก็เอาน้ำมันหอมใส่ และจึงเผาสรีระร่างกาย ในเมื่อองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดานิพพานแล้วพระองค์ก็บอกบรรดามัลลกษัตริย์ทั้งหลายให้ทำอย่างนั้น มัลลกษัตริย์ทั้งหลายก็ทำตาม เมื่อทำตามแล้วปรากฏวันแรม8 ค่ำของเดือน 6วันนั้นเป็นวันเผาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า